สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าเรื่องเอ่อข้าวสารขึ้นราคานะครับอืมซึ่งข้าวสารอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้ก็กลับมามีขายตามปกติแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือราคาขายนะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะฮะช่วงดึกประมาณเดือนปลายเดือนสิงหาคมเนาะนะครับ ผมก็ได้นำเสนอเรื่องเอ่อข้าวสารญี่ปุ่นขาดแคลนนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็หาซื้อยากเลยนะฮะ เพราะว่าหมู่พวกที่เฮ็ดนานะฮะอ่าถามไปหม่องใดก็หมดทุกหม่องนะครับ ซึ่งซึ่งแตกต่างเมื่อ ปีที่แล้วสองปีสามปีห้าปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งแทบจะเล่หลังกันเลยนะครับ ตอนนั้นก็คือว่าเอ่อข้าวใหม่ออกข้าวเก่าขายบ่ทันหมดจั่งซี้นะฮะราคาก็ต้องขยับลงขายในราคาที่ต่ำกว่านะครับ เพื่อข้าวใหม่ออกมาก็สิได้เอ่อขายข้าวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเดือนช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ชาวนาก็ได้เริ่มทำการเก็บเกี่ยวตามปกตินะครับก็เป็นข้าวที่ออกมาใหม่เนาะนะครับอืมก็เฮ็ดให้ปลายเดือนกันยายนต้นเดือนสิงหาคมนะครับก็มีเอ่อข้าวออกมาวางในเอ่อท้องตลาดตามปกตินะครับอืมก็เฮ็ดให้เอ่อการรอคิวซื้อข้าวนะครับ หรือว่าการเอ่อจำกัดอ่าครอบครัวละถุงจั่งซี้นะฮะก็ก็หมดไปนะครับ แต่ว่าเมื่อข้าวมาวางขายในท้องตลาดแล้วนะครับบัดนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเอ่อราคาขายนะครับอืมห้ากิโลคือเก่าอยู่นะครับ แต่ว่าราคามันกระโดดขึ้นนะฮะสิบกิโลคือเก่าอยู่ แต่ว่าราคามันกระโดดขึ้นนะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะนะครับเพิ่งเอ่อผมก็ไปเก็บข้อมูลจริงจากเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ มาเบิ่งตัวแรกก่อนครับนะครับก็คือข้าวเหนียวนะครับสองกิโลกรัมนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน เยนนะครับ ถ้าหนึ่งกิโลก็ที่ผมเคยซื้อก็ห้าร้อยเยนนะครับ หรือเป็นเงินที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนที่หนึ่งร้อยเยนต่อยี่สิบสองบาทนะครับ ปีสองพันยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดเนาะนะครับ เทียบมาเห็นอยู่ที่ยี่สิบสองบาทต่อหนึ่งร้อยเยนนะครับวันนี้มาตกมาปีสองพันยี่สิบสี่ครับวันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เยนนะครับ หรือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวก็ก็ถือว่าบ่บ่บ่เท่าใดนะครับ วันนี้มาเบิ่งข้าวเจ้าครับวันนี้สองกิโลกรัมนะครับ ราคาปีสองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะเนาะนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ เยนนะครับ สอง ร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ วันนี้มาปีนี้ฮะ สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เยนนะครับ กลับมาที่ สามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ข้าวเจ้า ห้ากิโลกรัมนะครับ อืม ก็ราคาปีที่แล้วนะครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง เยนนะครับ หรือเป็นเงินไทย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า บาท เอา ห้าร้อย บาทเนาะนะครับ อืม ห้าร้อย บาทต่อ ห้ากิโลกรัมนะครับ อืม วันนี้ปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบสอง เยน หรือราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ข้าวสารเจ้าโทจิงินะฮะ หรือ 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 เอ่อ ข้าวในพื้นที่นะฮะ อืม ก็อยู่ที่ สิบ กิโลนะครับ เรามาเบิ่งเทียบ สิบ กิโลวันนี้ ปีที่แล้ว สี่พันหนึ่งร้อย เยนนะครับ อืม ปีนี้ อ่า สี่พันหนึ่งร้อย เยน หรือ เก้าร้อยสอง บาทนะครับ ต่อ สิบ กิโลเนาะนะครับ วันนี้มาปีนี้นะครับ ราคากระโดดขึ้นมากเลยนะครับ จาก สี่พันหนึ่งร้อย เยน เป็น เจ็ดพันเจ็ดสิบสี่ เยนนะครับ หรือเทียบเป็นเงินไทย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ เพิ่มขึ้นไปที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม วันนี้มาเบิ่งข้าวเจ้านี้จากจังหวัดนิงาตะนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเจ้าที่ อ่า เขาเจ้าว่ามีชื่อเสียงครับ อร่อยในเขตละแวกนี่นะฮะ ในเขต เอ่อ ข้างตูหรือ สามสี่ จังหวัดนี้เลยนะครับ ราคาขายปีที่แล้ว สี่พันสองร้อยห้าสิบห้า เยนนะครับ หรือ เก้าร้อยสามสิบหก บาทนะครับ วันนี้มาปีนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด เยนนะครับ หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ซึ่งเพิ่มไปที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อู้นะครับ วันนี้ข้าวเจ้าโทจิงินะฮะ คือ คือ คือเขต เอ่อ ที่เราอาศัยอยู่นะครับ สามสิบ กิโลกรัมนะครับ ปกติก็สิซื้อกันถุงใหญ่เนาะ นี่นะฮะ จังตามรูปนี่นะ เจ็ดพันห้าร้อย เยนนะครับ เออ ก็เป็นราคาที่ข้าวสารออกไหมนะครับ อืม เอ่อ สิเว้าให้ฟังก่อนนี่นะฮะ สี่ห้าปี ช่วงนั้น โควิดกำลังระบาดนะครับ ราคาข้าวใหม่นะครับ อยู่แค่ หกพันห้าร้อย เยนนะครับ อืม นะครับ มาแล้วก็ปีที่แล้วก็ส่งๆมาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน เยนนะครับ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้มาปีนี้ครับบัดนี้ ราคากระโดดขึ้นมากเลยนะครับ สามสิบ กิโลก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ พี่น้อง เพิ่มขึ้นไปกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ เฉลี่ยแล้วทั้งหมดนะฮะ ข้าวสารเจ้าสิขึ้นราคานะครับ ผมก็สิตีให้จัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะ ถ้าเฉลี่ยในภาพรวมนะครับ บัดนี้เหตุผลหลักๆนะครับ ก็คือ เอ่อ เอ่อ ตั้งแต่ปีที่แล้วมานะฮะ ก็ อ่า อากาศมันร้อนนะครับ เฮ็ดให้ข้าว ผลผลิตต่อไร่นะครับ ออกมาบ่ได้มากเท่าที่ควรนะครับ นอกจากภาวะโลกร้อนขึ้นเนาะนะครับ แล้วก็สองก็คือ นักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะฮะตอนนี้เงินเยนอ่อนนะครับ เอ่ออยู่ที่อ่าหนึ่งดอลลาร์นะครับแลกได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเยนนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วก็ หนึ่งดอลลาร์แลกได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเยนจังซี้นะฮะ เฮ็ดให้เงินผันผวน มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ็ดบัดนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ก็ จ่ายถูกลงนะครับจกเงินจากกระเป๋าน้อยลงนะครับ คนไทยเราเนาะนะครับมาเที่ยวญี่ปุ่นปกติใช้ประมาณ สี่หมื่น ถึงห้าหมื่นบาทนะครับ ในช่วงนี้เงินอ่อนอาจจะใช้เงินแค่ สามหมื่น บาทน้อยๆจังซี้นะฮะก็ประหยัดงบได้ เป็นหมื่นบาทนะครับในการมาทัวร์หนึ่งครั้งนะครับ มันก็ ก็ถือว่าเป็นเหตุผลหลักก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ เอ่อไปหม้องหั้นหม้องนี้ก็เห็นว่านักท่องเที่ยวหลายขึ้นอีหลีนะครับ จั่งล่าสุดขับรถเบนิโก้นี่ระยะทางแค่ สามจุดห้า กิโลนะครับรถติดอยู่ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็จักว่ารถมาแต่ไสทุกทิศทุกทางเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนที่แล้วคนมาอ่าดู อ่าใบไม้เปลี่ยนสีกันนะครับ สุดท้ายผมกะเช็คเวลาแล้ว ถึงแม้จะไปทัน กลับไปเบิ่งแล้ว มันสิมืดนะฮะผมก็เลยอดทนบ่ไหวกับทีมงานที่ไปนำกันสี่ห้าคน ก็ ย้อนรถกลับมาเลยกลับบ้านดีกว่านะครับ เพราะว่าปริมาณรถเทิงรถบัสรถส่วนตัวรถ เอ่อท่องเที่ยวนี่โอ้อืม โอเคมื้อนี้ก็มาบอกให้พี่น้องฟังส่ำนี้เนาะนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ